ยินดีต้อนรับสู่ MiniCosplay ROV ep สองจุดสอง อุ้ยไม่เข้าเลย สวัสดีค่ะ ขอกลับมาเป็นป้าปิ๋วคนเดิมค่ะ กลับมาทำหน้ากากเรียวมะต่อจากภาคที่แล้วค่ะ เริ่มเลยค่ะพี่เอิร์ธ
จากที่เราทำอาวุธไป อี พี ที่แล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำหน้ากากเรียวมากกันนะครับ
มันไม่ใช่อาวุธอันนั้น อันนี้
อ๋อ นี่นะครับวันนี้นะอ่าต้องมีหมวกด้วยนะ
เราจะทำทั้งหน้ากากทั้งหมวกแบบนี้เลยนะคะ ตี มา นี่แล้วป้าปิ๋วก็ไปหามาในครัวแล้วค่ะ ได้หมวกแล้วค่ะ นี่พี่เอิร์ธเอาหัวมาสวมสิ
ไม่ใช่ดิ
ใจเย็นๆค่ะ อันนี้เป็นตัวแบบเฉยๆค่ะ เดี๋ยวอุ๊ย นี่แหละค่ะ เพิ่งทำไปได้นิดนึง เดี๋ยวหน้าที่ของพี่เอิร์ธต่อไปก็คือแปะเทปสีดำนะคะ ให้มันเป็นรูปเป็นร่าง
ทำให้แข็งแรงกว่านี้ไม่ได้
ก็ใช่ ก็ต้องให้เอิร์ธเป็นคนทำล่ะค่ะ แปะเทปให้มันแข็งแรงขึ้น โอเค เริ่ม งานของเอิร์ธเริ่ม เริ่ม แล้วก็เราต้องเอาผมด้วยเหรอตกลง
ใช่
ผมงั้นเอาอันนี้นะ อันนี้
เหมียว
อันเนี้ยตัดเป็นเส้นๆเป็นผมได้ไหม ไม่เอาแล้วจะเอาอะไรอะคะ
เชือกพลาสติกไง
อันนี้ได้ไหม
ได้นะ
งั้นโอเคแล้วทำเหมือนผู้กีฬาสีใช่ป่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเป็นงานต่อไปของเอิร์ธนะ ระหว่างนี้ป้าปิ๋วก็จะไปวาดหน้ากากก่อนนะ ขอย้อนไปตอนเริ่มทำหมวกนะคะ ตัดกระดาษแข็งเป็นสามเหลี่ยมค่ะ ป้าปิ๋วตัด สิบหก ชิ้นค่ะ ลองวางทาบดู พอดีเป๊ะเลยค่ะ ใช้ได้เย็บติดกันก่อนค่ะ จากนั้นค่อยใช้เทปปะเพิ่มค่ะ คราวนี้เราใช้สีดำค่ะ
วาดเสร็จละ โอเคไหม
อย่าทำหน้าเศร้าอย่างนั้น นี่เป็นต้นแบบเฉยๆ เดี๋ยววาดจริงระบายสีใหม่ ทาบหน้าดูซิว่าได้ไหม
ได้
โอเค ต้องเจียนขอบออกให้เสมอกันด้วยนะคะ แล้วดูด้านในก็ต้องปะให้ทั่วค่ะ เพื่อความแข็งแรงค่ะ ด้านที่ไม่ปะเขาก็ยังขยับอยู่นะคะ ด้านบนต้องมีกรวยเล็กสีแดงค่ะ ตรงนี้ง่ายหน่อยนะคะ ตัดเป็นวงกลมแล้วพับแล้วลองทาบดูค่ะ ส่วนเกินตัดออก ตัวจริงเราใช้กระดาษแข็งนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้เทปแดงค่ะ ปะไปเลย เพราะเราต้องการสีแดงตรงนี้ ขอบหมวกก็ติดสีแดงค่ะ แล้วส่วนประดับนี้ค่ะ วาดแบบมาแล้วใช้กระดาษกล่องเช่นเคยค่ะ สีเงินมาประดับหน่อย ถั่วป่านทองมาแล้วจ้า ไม่ใช่สปอนเซอร์นะคะ ของชอบของครอบครัวค่ะ ส่วนสีทองนั้นต้องซื้อเทปแล้วค่ะ ใช้การได้ดีนะคะ สีสวยค่ะ ติดง่ายด้วย
เอาไอ้หนูทำงานให้คุ้มค่าแรงเร็วเข้าอย่าอู้อย่าอู้
เมื่อไหร่จะเสร็จสักทีอ่ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะขออีกนิดค่ะ หน้ากากค่ะ เริ่มทำแล้วที่ตาก่อนนะคะ ไม่พูดเยอะก็แล้วกันเนาะ ฝีมือก็ป้าทำสุดฝีมือแล้วได้เท่านี้ล่ะค่ะ ขอเป็นคลิปต่อๆไปนะคะ จะทำหน้ากากให้สมจริงขึ้นค่ะ ติดปากแล้วค่ะ แล้วดูฟันสิคะ เอ็นดูเรียวมะจังเลย มาทำผมต่อดีกว่าค่ะ นำเชือกฟางมามัดเรียงๆกันนะคะ แล้วให้เอิร์ธฉีกเป็นเส้นๆค่ะ แต่เมื่อเด็กน้อยเริ่มท้อป้ามาทำต่อค่ะ ใช้เทคนิคการทำซุปหน่อไม้ค่ะ ใช้ส้อมฉีกเลย นี่ให้ผมสลวยเลยค่ะ ต้องมีการเล็มหน่อยนะให้สมจริง เนี่ยดูมืออาชีพไหมอ่ะ ไปต่อเลยค่ะ ด้านในของหมวกนะคะป้าปิ๋วจะทำเป็นทรงกลมแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะให้สวมกับศีรษะของเขาแล้วหมวกไม่หลุดนะคะ คล้ายๆงอบอะค่ะ นี่นะคะ โค้งแบบนี้ แล้วก็ตัดเป็นแฉกเพื่อที่จะมาแปะเข้ากับหมวกแบบนี้ค่ะ อ้าวพี่เอิร์ธดูโทริโกะเสร็จแล้วเหรอ มาลองหมวกหน่อยแล้ว ตรงนี้ป้าปิ๋วสงสัยว่ามันจะหนาเกิน โดนหูด้วยอ่ะ
จนกว่าจะแบบ
ไม่โดนหูเนาะ นะ ตัดออกหนึ่งนิ้ว อ่ะใกล้เสร็จแล้วประกอบร่างค่ะ ใช้กาวสองหน้าแปะค่ะ ส่วนผมก็จะเย็บติดเข้าไปเลยค่ะ
เว้ยใส่ผมแล้วเหมือนอะจิวแปะทง
อ้าวหน้ากากเราเป็นเงี้ยค่ะ ค่อนข้างจะตุ๊กตานิดนึงนะคะ เสร็จแล้วผลงานของเราดูดีเลยแหละ ว้าว ถึงเวลาพี่เอิร์ธ present ผลงานแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
กรุณากดติดตาม ขอชอบคุณ กรุณากดติดตาม ขอขอบคุณ